สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสมคิดสมเทพนะคะ อายุ ห้าสิบหก ปี นะคะ ได้ป่วยเป็นโรค ปวดหัว เป็นเป็นเป็นไมเกรน แล้วก็มีน้ำมูกไหล บ่อยๆ แล้วก็ต่อมทอนซิลโต โต แล้วก็ไทรอยด์มีพิษนะคะ มีคอโป่งนะคะ แล้วก็เอ่อแล้วมันเหนื่อย เหนื่อยหัวใจปึ๊บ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 ทำอะไรก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ป่วยเป็นโรคมดลูกโต ปวดท้องอย่างแรง มีฤดูขาวก็เยอะมากเลยนะคะ ผิดปกติมาก ก็เลย ก็เลยมา มาปฏิบัติ ที่ เอ่อ ที่พุทธ เอ่อ มาปฏิบัติที่หลวงพ่อดีที่พุทธพัฒนานะคะ นะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วโรค โรค โรคที่ ที่เป็นอยู่ ก็ ก็หายไปเรื่อยๆ ประมาณสามวันน่ะ แล้วก็หายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก่อนนั้นก็กินยาเป็นกำๆนะคะ กินบ่อยเช้าเย็นก็อะไรเงี้ย มีตามที่ เอ่อ ที่ก็ที่กินอยู่นะคะ เป็นประจำประจำ เยอะอยู่เป็นกำๆเลย กินแทน กินแทนข้าวเลยนะคะ บัดนี้ได้ ได้มา ก็ปฏิบัติกับ ปฏิบัติก็แปดปี แบบได้แปดปี ได้แปดปีนะคะ มาปฏิบัติกับหลวงพ่อดีที่วัดพุทธพัฒนา นะคะ
ครั้งแรกที่ปฏิบัติสามวัน
ครั้งแรก ปฏิบัติได้สามวัน ครั้งแรก ค่ะ ปฏิบัติได้สาม สามวัน แล้วก็อาการก็ค่อยจางจางหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่ารู้สึกได้ก็ประมาณ หายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ต่อมทอนซิลก็หายอะไรมดลูก เอ่อ คอหอยพอกอะไร หรือว่าไทรอยด์มีพิษ หรือหัวใจที่เต้นตุ่มตามอะไรที่แบบผิดปกติมาก แล้วก็ เอ่อ เรื่อง เรื่องปวดท้อง หรือมดลูกโต หรือที่เรามี เอ่อ มี มีฤดูขาวที่เยอะๆ ก็หายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
หลังจากที่ปฏิบัติได้นานเท่าไหร่
หลัง หลังที่ปฏิบัติได้ก็ หนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็หายไปนะคะ หายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทุกวันนี้ไม่ได้กินยาแล้วนะคะ นะ ขอบคุณหลวงพ่อ
ไม่ได้กินยาตั้งแต่ปฏิบัติครั้งแรกกี่วัน
ครั้งแรก สามวัน
ก็ไม่กิน
ไม่กินเลย สามวันไม่กินเลย ไม่ได้กินเลยแม่ปฏิบัติ
จนถึงวันนี้
จนถึงวันนี้โรคที่หายก็หายไปนะคะ ขอขอบคุณหลวงพ่อดีที่ท่านเมตตาให้ นะคะ